วันนี้จะพามาทำผัดมะเขือยาวหมูสับวัตถุดิบก็ดูเอาตามนี้ จริง ๆ ก็คือใส่ผงชูรสด้วยใครจะไปบอกเราว่าใส่ชูรส <laughs> เอาเป็นว่าใครไม่ชอบผงชูรสก็ไม่ต้องใส่ทางนี้ชอบมากก็เลยใส่มากสังเกตดูผมที่หัวก็จะบางๆโหระพาเก็บมาจากหลังบ้านคุณแม่ของดิฉันเป็นคนรักการปลูกผักซื้อมาจากตลาดก็เอาไปชำในดินเลย เกิดเป็นต้นใหญ่ต้นโตเลยทีเดียว เสร็จแล้วก็มาสับมะเขือยาวสับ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 ตั้งใจจะให้มันเป็นคลิปมินิมอลมินิใจ มันก็คงไม่เป็นให้ละวันนี้สับเสร็จแล้วก็แยกไว้เพื่อความสวยงามของคลิปบอกแล้วอ้าวยังไม่เสร็จอีกเหรอสับต่อสับต่อเศษหล่นก็อย่าเก็บขึ้นมากินนะ ในคลิปทุกอย่างก็ต้องเป็นหน้าเป็นตา ดูดีมีสกุลลุนชาอ่าใส่พริกก็ต้องมีเอฟเฟกต์อะตำไทยตำลาวไฮฮูอันนี้คือตำพริกแล้วก็กระเทียมหยาบๆประมาณนี้ก็พอ เสร็จแล้วก็จะมาทำอะไรสักอย่างอ๋อไข่ดาว ตอนทำคือกลัวน้ำมันกระเด็นสุด แต่เราต้องโชว์ความเป็น professional ไข่ดาวมันจะระเบิดใส่หัวฉันไหมเนี่ยโอเค สภาพเราตอนนี้ก็คือปลอดภัยอยู่นะทุกคน ต่อไปเอามะเขือยาวที่หั่นไว้มาทอด เราเคยกินเมนูนี้ครั้งแรกตอนที่เรียนพิเศษที่โรงเรียนวันเสาร์อาทิตย์แล้วคุณครูก็บอกว่านักเรียนครูฝากซื้อผัดมะเขือยาวหน่อยสิครั้งแรกที่ได้กลิ่นก็คืออชอบเมนูที่ครูสั่งมากจากกลิ่นแม่ค้าเขาก็ทำดีวันต่อไปก็เลยลองดู ปรากฏว่าอร่อยมากแม่ ลองทำครั้งแรกมะเขือยาวคือดำคือลือ ตอนนี้ก็พยายามหาเทคนิคให้มะเขือยาวมันเขียวๆน่ากิน มาถึงขั้นตอนไหนแล้วก็ไม่รู้นะดูเอา อาจจะเสร็จแล้วพร้อมกิน สีก็เขียวๆน่ารักอยู่ ไม่ได้ดำคล้ำอะไรขนาดนั้น จากคลิปมินิมอลมินิใจกลายเป็นคลิปอะไรวะเนี่ย